จังเลย โอ้ยน่ารักจัง หนูนอนได้ดีนะลูกนะอย่าดื้อ อืม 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 น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย เอ๊ะโอ้ย หนูอย่าดื้อนะลูกนะ โอ้ยหนูชื่ออะไรขนหลุด ขนหลุดขนหลุด ขนหลุดจังเลย ดู เอ้ยเอ้ย เออ เล็บยาวนะเราเนี่ย เล็บยาวเล็บยาว ชื่ออะไรวะ ไอ้น้องเหมียวหนูชื่ออะไรลูก เออชื่ออะไร เหรอ อุ้ยไอ้นั่นก็สวยนะนั่นน่ะ ท้องเหรอโอ้ โอ้ท้องนี่ ว้าวหางอย่างกระรอกเลยนะเนี่ย ตัวนี้ท้องจ้าโอ้ท้องป่องเลย มันท้องเหรอ อ้าวไป มา ขอโอ้ ขอสักลูกท้องกี่ตัวเนี่ยอยู่ในท้องอ่ะนั่นลูกหนูลูกโอ้ย ท้องป่องเลยเอาไป โอ้ดูสิ ท้องแก่มากแล้ว รักกันอย่าทะเลาะกันนะ มานี่มานี่มา มาเร็ว อยู่เฉยเฉยอยู่เฉยเฉย อยู่เฉยเฉย อยู่เฉยเฉยโอ้ เล็บยาวนะลูกแม่เองไม่ตัดเล็บให้เหรอ ด้ามาด้า เนี่ยสวยนะตัวนี้ลายสวยด้วย จะซนกว่าไอ้ด้าอีก ด้ามา เออไอ้ด้าโอ้ยอย่ามาถูดิเดี๋ยวไอ้ละด้าเกือกกิ้งอยู่นน อ้าวไป เนี่ยตัวนี้ลายสวยมาก เออ มามานั่งจ้องหวงเลย เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเลยท้องแก่แล้ว ท้องแก่แล้วมามา ท้อง2 เดือนก็ออกไม่ใช่เหรอแมว น้องท้องแก่แล้วค่ะจนจะออกแล้วค่ะ มามา จะไปกินหญ้า กินหญ้าแล้วก็อ้วกนะเธอ ด้า เหมือนไอ้ด้าด้านอนเล่นเฉยเลย คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้าพี่น้องเอาน้องแมวท้องแก่มาฝากพี่น้อง ติดตาม ตอนต่อไปเด้อจ้าน้องเอาน้องแมวมาฝากให้พี่น้องเบิงเก็บความน่าฮักของน้องแมวค่ะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ